ต้มยำปลาเก๋าน้ำใส ต้มยังไงให้อร่อยและดูน่ากินค่ะ
คุณแม่ครับวันนี้น้องปุ้นเก็บเห็ดมาให้เยอะเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจันจะพาทุกคนมาทำต้มยำปลาเก๋าน้ำใส ใส่เห็ดภูฐานที่น้องปุณเก็บไว้ให้ค่ะ หลังจากได้เจ้าปลาเก๋ามาจากตลาดแล้วนะคะ เราจะมาล้างทำความสะอาดค่ะทุกคน จันจะใส่เกลือนะคะ แล้วก็ไปล้างล้างขัดขัดถูถูเนี่ยค่ะ ให้กลิ่นคาวมันออกนะคะ แล้วก็จะนำมาซับน้ำให้แห้งค่ะ ต่อไปจันก็จะหั่นค่ะ หั่นแนวขวางนะคะ เพราะเวลาที่เราไปต้มนอกจากจะทำให้สวยแล้วเนื้อสัมผัสยังดีขึ้นอีกค่ะ อย่างแรกจันจะขออนุญาตทอดพริกเอาไว้เพื่อเอาไว้ไปโรยตอนท้ายนะคะ เสร็จแล้วเราจะตั้งน้ำค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ จากนั้นใส่หอมแดงทุบค่ะ ข่า ตะไคร้ และใบมะกรูด ขาดไม่ได้นะคะ พอน้ำเดือดจันจะใส่ผงปรุงรสไป 1 ช้อนชาค่ะ ดอกเกลือ 2 ช้อนชาค่ะ น้ำปลาประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ สูตรของจันจะใส่มะขามเปียกติดไปนิดนึงนะคะ ทั้งหมดนี้เราจะต้มน้ำซุปเป็นเบสไว้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปปรุงเพิ่มในถ้วยอีกทีค่ะ ต่อไปก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเห็ดเลยนะคะ จันจะใส่เห็ดในขั้นตอนนี้เลยค่ะ เพราะว่าปลาตัวนี้ไม่ต้องต้มนานนะคะ จันอยากให้เนื้อมันมีความเด้งค่ะ และนี่คือพระเอกของเราค่ะ ปลาเก๋าที่เราแล่ไว้นะคะ พอน้ำเดือดเราก็ค่อยๆใส่ปลาเก๋าของเราใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ จากนั้นก็ต้มให้สุกสักแป๊บนึงค่ะ ไม่ต้องนานนะคะ เดี๋ยวเนื้อจะแข็งค่ะ จันจะไม่คนนะคะ แต่จะกดเนื้อปลาให้จมๆน้ำไปค่ะ เดี๋ยวปลาก็สุกค่ะ ระหว่างนี้ถ้ามีฟองเราก็ช้อนฟองออกนะคะ น้ำจะได้ใสน่ากินค่ะ พอปลาสุกแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ใส่ผักชีฝรั่งโรยหน้าไปหน่อย พริกที่เราทอดไว้ก่อนหน้านี้ตำหยาบๆค่ะ ใส่ลงไปเลย และเราก็ตักต้มยำของเราลงถ้วยได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะปรุงใส่มะนาว ใส่พริกเพิ่มนะคะ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็จัดไปได้ในขั้นตอนนี้เลยค่ะ ใครชอบรสไหนก็สามารถปรุงตามใจเพิ่มได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำปลาเก๋าน้ำใสของเราเป็นไงคะทุกคน น่ากินมากเลยใช่ไหมคะ อยากให้ทุกคนลองทำทานดูนะคะ รับรองค่ะ สูตรนี้นอกจากจะสีสันน่ากินนะคะ รับรองค่ะ อร่อยแน่นอนเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้หนูปุณและครอบครัวด้วยนะครับ